สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool ครับ วันนี้ EP 2 ตอนที่ 2 ของ Mini Heat pump ของ Laswim ครับตัวนี้ ตัวที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นรุ่น LS04 ครับ 4.5 กิโลวัตต์นะครับ สำหรับสระว่ายน้ำ above ground นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งตามที่สัญญาไว้ครับ ตอนที่ 1 แนะนำเบื้องต้นไปแล้วครับ เป็น heat pump ที่มีขนาดเล็กแล้วก็ใช้งานได้ดี ราคาประหยัดสุดคุ้มครับ ติดตั้งง่าย นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานไม่สลับซับซ้อนครับ ราคาประหยัดสุดคุ้มมากที่สุด นะครับ เดี๋ยวตามผมมาดูการติดตั้งครับ เรามาดูการต่อใช้งาน heat pump นะครับ mini heat pump ของ Laswim ปกติสระ above ground ครับก็จะมีตัวปาก skimmer นะครับแบบนี้ แล้วก็จะมีตัว สายนะครับจาก skimmer เนี่ยนะครับ เข้ามาที่ตัวปั๊มนะครับ ก็จะมีปั๊ม แล้วจากปั๊มก็จะนะครับเข้าถังกรองนะครับ จากถังกรองปกติถ้าเราไม่มี heat pump เราก็ต่อเข้าไปในที่สระเลยนะครับ เข้าไปสระเลย แต่วันนี้ครับเรามีตัว heat pump เข้ามาเพิ่ม เราก็จะต่อจากถังกรองเนี่ย นะครับ เป็นสายยาวไปที่ heat pump นะครับ จากตัวถังกรองครับมาตามสายเส้นล่างนะครับ แล้วก็ เข้าที่ตัวมินิ นะครับ heat pump ตัวนี้ที่ water inlet นะครับ ส่วนท่อบนนะครับก็จะเป็น ท่อ water outlet นะครับ water outlet ก็ หลังจากที่ heat up เสร็จเรียบร้อยก็เข้าไปที่สระว่ายน้ำครับ เรามาดูสเปคของตัวนี้นิดนึงครับ LS04 นะครับ ตัวนี้ 1.5 ถึง 4.4 กิโลวัตต์นะครับ อุณหภูมิที่ทำได้ก็ 5 องศาถึง 43 องศานะครับ Maximum Amp อยู่ที่ 5 แอมป์นะครับ Maximum Flow rate ของน้ำที่วิ่งมาผ่านตัวนี้ครับ 1 ถึง 2.5 คิวต่อชั่วโมงนะครับ ต่อใช้งานง่ายๆแบบนี้เท่านั้นเองครับ เรามาดูปุ่มการใช้งานกันนิดนึงครับ นี่คือปุ่ม on off ครับ กดปุ๊บตัว LED ตัวนี้ก็หายไปนะครับ นี่คือ off เครื่องนะ แต่พัดลมยังไม่หยุดนะครับ ประมาณ 1 นาทีนะครับ ระบบก็จะหยุด นะ อันนี้คือปุ่ม on off นะครับ ปุ่มที่ 1 นะครับ ตอนนี้ off อยู่นะครับ LED สีแดงๆตัวนี้ไม่ติดนะครับ นี่คือปุ่ม on off เปิดปิดเครื่อง นะครับ เดี๋ยวเรามาข้ามมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ตัว M นี่ก็คือปุ่มที่ใช้ในการเลือกโหมด นะครับ ถ้าเรากดแช่เราจะเลือกโหมดได้นะครับ ตัวนี้ status ตัวนี้ก็จะเป็น heat นะครับทำความร้อนตัวนี้ cooling ตัวนี้ทำน้ำเย็นตัวนี้ automatic แต่ว่าของเราเครื่องรุ่นนี้จะไม่มีฟังก์ชัน cooling นะครับมันก็จะติดอยู่เวลาเลือกโหมดก็จะอยู่ที่ ตัวนะครับซ้ายมือสุดเนี่ยตัวนี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้เราลองนิดนึงครับเวลาที่เรา จะ select ตัวโหมดนะครับกดปุ่มแช่นะครับ กดปุ่มแช่3 วินาทีนะครับตัวนี้ก็จะติดนะครับมันก็จะขึ้นฟาเรนไฮต์นะครับฟาเรนไฮต์ใน F01 นะครับหรือเราจะเลือกโหมดไหน เดี๋ยวเรากลับมาที่โหมด เปิดเครื่องดูก่อนอีกรอบหนึ่งครับ กดเปิดเครื่องนะครับพอเราเปิดเครื่องเสร็จนะครับไฟ LED สีแดงนี้ติดนะครับ ตอนแรกเปิดเครื่องนะครับ ให้กดแช่ก่อนนะครับแล้วจนมันติดตัว LED สีแดงตรงนี้นะครับ พัดลมจะยังไม่ทำงานนะครับตอนแรกต้องรอนะครับประมาณ1นาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถ ตั้งค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับตัว M ก็คือโหมดการใช้งานนะครับ ตอนนี้พัดลมทำงานครับ เราจะลองกดตัว M แช่กันนะครับนิดนึง กระพริบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันก็จะขึ้นเรา C01 นะครับเราใช้องศาเซลเซียสก็ใช้ นะครับ C01 นี้แหละนะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับอุณหภูมิตั้งตรงนี้นะครับ3 องศา 4 องศานะถ้าเราต้องการแม็กซิมัม43 องศาเราปรับลงล่างแบบนี้นะครับ ก็กดตัว M อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะยืนยันใช้โหมดเซลเซียสนะครับ ถ้าเรากด M กลับไปกลับมาก็จะอยู่เท่านี้ครับนะ อันนี้ทำงานนะครับเครื่องทำงานแล้วแบบนี้ครับ ตั้งไว้43 องศานะครับ พอทิ้งไว้สักระยะครับก็จะเป็นอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิของน้ำปกติที่อ่านค่าได้อยู่นะครับ ก็จะตัดมาเข้าหน้าจอปกตินี่คือการอ่านอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ เอาง่ายๆครับตัวนี้ปุ่มมีปุ่มเปิดปิดครับตัวนี้มีปุ่มเลือกโหมดการทำงานมีปุ่มเพิ่มลดอุณหภูมินะครับที่เราต้องการ เซตฟังก์ชันการใช้งานง่ายๆเท่านั้นเองครับ เครื่องรุ่นนี้ครับฝั่งทางพัดลมจะเป็นฝั่งร้อนนะครับ ส่วนด้านหลังตัวนี้ครับตัวนี้จะเป็นฝั่งเย็นนะครับ นี่คือน้ำที่มาจากสระครับ เป็นน้ำเย็นครับตัวนี้กลับเข้าไปในสระเป็นน้ำที่อุ่นครับ เสร็จสับเรียบร้อย heat up เสร็จเรียบร้อยก็เข้าที่สระว่ายน้ำนะครับตรงนี้ครับ ท่อน้ำอุ่นก็จะไหลเข้าท่อน้ำดีด้านล่างครับ มี 2 รุ่นนะครับ 4.5 กิโลวัตต์ รุ่น LS04 5.5 กิโลวัตต์ LS05 ครับ เป็นเจ้าของ heat pump นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นสระว่ายน้ำได้ง่ายๆเท่านั้นเองครับ สนใจ mini heat pump ตัวนี้ครับ อย่าลืมติดต่อทีมงาน WinwinPool นะครับ สำหรับลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ กด Subscribe ครับ กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน ข้อมูลข่าวสารความรู้รวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆ ที่มีมาฝากครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามสวัสดีครับ